วันนี้มีคนอยากได้กำลังใจ มีคนขอคลิปเข้ามา บอกว่าแม่เมย์ขอคลิปกำลังใจหน่อยค่ะ แม่เมย์จะเรียกคลิปนี้ว่าคลิปเติมกำลังใจนะคะ ในแต่ละวันเราตื่นขึ้นมาเราก็ต้องการกำลังใจเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยแม่เมย์ก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยนะคะ ก็ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยแม่เมย์ก็จะต้องกายภาพให้ daddy ก่อนนะคะ วิธีการกายภาพที่ดีสำหรับ daddy เนี่ยหมอกายภาพแนะนำให้แม่เมย์เนี่ยช่วยกลิ้งนะคะ เพราะว่าการกลิ้งเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการขยับแขนขยับขาได้มากขึ้นค่ะ เพราะ daddy เนี่ยมีกระดูกที่ไม่แข็งแรงนะคะ การกลิ้งเนี่ยจึงเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับ daddy ค่ะ น้องคลีโอเวลาเห็นพ่อออกกำลังกายเหนื่อยๆ น้องคลีโอก็อยากจะมาให้กำลังใจพ่อตลอดเลยนะคะ ก็อยากจะมาเอาใจพ่อมาจุ๊บพ่อให้พ่อได้ชื่นใจค่ะ
ดูแล daddy เสร็จแม่เมย์ก็ต้องขอมาเติมความสดชื่นสักหน่อยค่ะ วันนี้แม่เมย์ก็มียาดมOnesookสมุนไพรอโรมา
ฉายายาดมฟังเพลงได้ แต่ละสีก็หอมไม่เหมือนกันจ้า
ยาดมOnesookเขามี3สี3กลิ่นนะจ๊ะ เป็นยาดมที่แพ็กเกจจึ้ง
ถ้าใครอยากฟังเพลงก็สแกน QR code ข้างขวด แล้วก็เข้าไปที่จุกแล้วกดฟังเพลงฟรีได้เลยค่ะ แม่เมย์ชอบสีดำมากที่สุดเพราะสีดำเนี่ยเย็นชื่นใจ เสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อกันเลยค่ะ เอาจริงๆ คือในแต่ละวันแม่เมย์ก็มีอะไรทำเยอะมากค่ะ มีงานทำเยอะจนไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดีก่อน คนเราทุกคนตื่นขึ้นมาก็ต้องเหนื่อยทุกคนค่ะ แต่เพียงแค่เราก็ต้องมีกำลังใจในการใช้ชีวิตกันนะคะ หมดเวลาทำทุกอย่างแล้วจ้า ตอนนี้หมดเรี่ยวหมดแรงขอไปดมยาดมก่อนนะคะ ทุกคน ยาดมOnesookไปหาซื้อได้ที่ TikTok Onesookไซเอนนะคะ